ยำกุ้งตะไคร้แบบนี้คือของชอบเลยค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นๆคลุกเคล้ากับความแซ่บของพริก หอมตะไคร้เข้ากันมาก ยิ่งกินกับข้าวสวยร้อนๆสักจานยิ่งดีเลยค่ะ แถมสูตรนี้ทำง่ายด้วย จัดการลงมือจดสูตรได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำตะไคร้มาซอยได้เลยค่ะ ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆตามเจได้เลยนะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปหอมแดงนำมาหั่นครึ่งแล้วซอยเป็นชิ้นบางๆได้เลย ซอยเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อด้วยพริกแดงจินดาซอยเช่นกันค่ะ ซอยจนหมดแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนำกุ้งมาแกะเปลือกออกได้เลยค่ะ แกะเปลือกจนหมดแล้วก็นำมาผ่าหลังกุ้ง ดึงเส้นสีดำออกให้หมดทุกตัวเลยล่ะค่ะ หมดแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเริ่มร้อนค่ะ ใส่กุ้งที่แกะไว้ลงไปลวกได้เลย ลวกให้สุกแล้วก็นำขึ้นมาพักน้ำเย็นไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเทน้ำกระเทียมดอง น้ำปลา น้ำตาลทราย ผงชูรส คลุกเคล้าน้ำยำให้เข้ากันเลยค่ะ พริกแดงจินดาซอย หอมแดงซอย ตะไคร้ซอย มะนาว คลุกเคล้าให้ดีเลยแซ่บมาก ต่อไปใส่กุ้งที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยใบสะระแหน่ คลุกเคล้าจนเข้ากันดีเลย เห็นแล้วน่ากินสุดๆ แค่นี้ก็น่าทานมากแล้วล่ะค่ะ เสร็จแล้วตักใส่ได้เลยค่ะ ตักใส่จานให้เต็มน่ากินมากๆ แซ่บๆแบบนี้กุ้งเด้งๆแสนแซ่บแบบนี้ก็เป็นกับแกล้มได้แล้วค่ะ หรือทำเป็นกับข้าวเวลาไหนก็เลิศใครอยากทำตามไปคะเข้าครัวกันเลยนะ ทำแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดกันด้วยนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ